ที่สำคัญมันไม่เจ็บไม่เสียวฟันด้วย
เหมือนฟันดูสะอาดขึ้นที่นี่ใส่ใจค่อนข้างเก็บงานละเอียดนิดนึง
สวัสดีครับชื่อแดงนะครับ
ชื่อปูนะคะ โดยทั่วไปก็ดูแลผิวพรรณผมแล้วก็มีมาทำ Air Flow ที่นี่ค่ะ
สำหรับผู้ชายก็จะมีมาร์กหน้านะครับมีคอร์สของทางนี้แหละครับที่จะทำ Air Flow ให้เราครับ รู้สึกแปลกใหม่นะครับมันเป็นลมเย็นๆสดชื่นสดชื่นรู้สึกฟันสะอาดแล้วมันก็ลื่นๆขึ้นที่สำคัญมันไม่เจ็บไม่เสียวฟันด้วย
เหมือนฟันมันสะอาดขึ้นเขาให้สัมผัสก่อนกับหลังเขารู้สึกแตกต่างเลยเหมือนที่นี่ใส่ใจค่อนข้างเก็บงานละเอียดนิดนึง
พอใกล้จะถึงวันสำคัญแล้วทั้งคู่มีอะไรอยากบอกกันไหมคะ <laughs> ความในใจหรือความรู้สึกที่มีให้กัน
เดี๋ยวไปรอในวันงานนะครับ
อ๋อเราประกาศในวันงาน เดี๋ยวก่อนจะจากกันทางหมอนะคะแล้วก็ทางทีมมีของขวัญให้ด้วยนะคะ
น่ารักมาก เป็นแบบการ์ตูนเลยนะฮะ